ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็นำพาทุกท่านนะครับ มาอยู่ใน BMW Series สอง นะครับ เป็น Road Test อีกคันหนึ่งนะครับ F ยี่สิบสอง กับแดดจ้าๆแบบนี้นะครับ สิ่งที่เราทำ Road Test ในทุกๆคันนะครับ เพราะเราต้องการอยากจะให้ท่านลูกค้าเนี่ยเห็นความแตกต่างจริงๆนะครับ ว่าสิ่งที่เราทำงานกันอยู่ หรือว่าจำหน่ายผลิตภัณฑ์กันอยู่เนี่ย คือเราจำหน่ายอะไรอยู่นะครับ เพราะปัจจุบันนี้เนี่ยสินค้าที่เป็นสินค้าแบบนี้นะครับในตลาดค่อนข้างเยอะมากเลยครับ สิ่งที่อยู่ในตลาดแต่ละตัวก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ แล้วแต่วัตถุประสงค์ของท่านลูกค้าแต่ละท่านเลย แต่เราจะไม่ไปโจมตีนะครับว่าผลิตภัณฑ์แต่ละแบบเป็นแบบไหน คนนั้นขายเป็นยังไง อันนี้ข้อดีข้อเสียยังไงแบบไหน เราจะไม่ไปโจมตีเขา แต่เพียงแต่ว่าทุกวันนี้สิ่งที่เราทำให้กับท่านลูกค้าคือเราให้ข้อมูลลูกค้านะครับ เรายังคงเน้นงานที่เป็นงานตรงรุ่นตรงระบบไม่ตัดสายนะครับ ทุกอย่างระบบเดิมของรถใช้งานได้ตามปกติทุกอย่างนะครับ ทีนี้เนี่ยอ่ะเรามาดูในส่วนของ Product ที่เราติดตั้งงานให้กับท่านลูกค้ากันอยู่ณปัจจุบันก่อนละกันนะครับ อันนี้จะเป็นในหมวดของหน้า Android นะครับ ท่านจะเห็นได้เลยว่าแดดจ้าๆแบบนี้ ภาพยังคงสีสันสดใสอยู่ การที่เรามองตรงแบบนี้ไปที่มอนิเตอร์นะครับ เราจะเห็นภาพที่มันสวยนั่นแหละ แต่การใช้งานจริงๆเนี่ย คนนั่งจะนั่งด้านข้าง คนขับจะนั่งตำแหน่งแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เราออกแดดจอบางประเภทเนี่ย ไม่สามารถที่จะทำให้เราเห็นภาพกลางแดดได้แบบนี้นะครับ แล้วสีสวยแบบนี้ ดังนั้นเนี่ย มันจะไปกระทบกับอะไรบ้าง อันดับที่หนึ่งเลยคือการใช้งานกล้องหลังนะครับ อย่างรถคันนี้เนี่ย เราติดตั้งกล้องเป็นของ Blaupunkt นะครับ ตัวความละเอียดสูงสุดเลยก็คือ หนึ่งพันแปดสิบ ซึ่งตัวจอเนี่ยมันรองรับเขาได้นะครับ เส้นเลี้ยวการตามหักเลี้ยวพวงมาลัยนะครับ เซ็นเซอร์รอบคันทำงานปกตินะครับ ทีนี้เนี่ยสิ่งที่เราอยากจะให้ทุกท่านได้เห็นคือเนี่ยครับ เราอยู่นั่งด้านข้าง เราจะต้องเห็นจอบางประเภทเนี่ยไม่เห็นเลยนะครับ มันสะท้อนจนกระทั่งเรามองไม่เห็นอะไรเลยนะครับ อันเนี้ยประการที่หนึ่งก่อนนะครับอ่ะทีนี้ผมคืนเกียร์ครับ กลับไปที่ระบบเดิมที่เราก่อนที่เราจะเข้าเกียร์ถอยนะครับ ทีนี้เนี่ยการใช้งานของเขาอ่ะผมลืมอธิบายตัวสเปคของตัวจอนะครับ ตัวจอปัจจุบันนี้เนี่ยเราได้ ซี พี ยู เป็นตัว Qualcomm Generation ที่สามละอ่ะเดี๋ยวผมให้ดู อ่ะ ดูกันชัดๆเลยครับ Qualcomm Generation ที่ สาม นะครับ หกแปดห้า ในท้องตลาดเนี่ย ตัว ซี พี ยู ที่เป็นตระกูล Snapdragon เนี่ย จะมีตั้งแต่เบอร์ หกหกสอง เบอร์ หกหกห้า มากที่สุดที่ผมเห็นคือ หกแปดศูนย์ ยังไม่ค่อยมีในตลาดนะครับ ที่เป็น หกแปดห้า ซี พี ยู เป็นตัวบ่งบอกอะไร ซี พี ยู เป็นตัวบ่งบอกการใช้งานหรือว่าความเร็วของตัวเครื่อง เป็นอันดับที่หนึ่ง ไม่ใช่ แรม นะครับ แรม คือเรื่องย่อยมากๆเลยนะครับ การตัดสินใจในการซื้อผลิตภัณฑ์พวกนี้เหมือนการที่เราซื้อโน้ตบุ๊กหรือแท็บเล็ตเครื่องหนึ่ง เราเดินเข้าไปที่ห้าง เวลาที่เราจะซื้อโน้ตบุ๊กเครื่องหนึ่ง ซี พี ยู อะไรครับ Intel เอ เอ็ม ดี ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ซี พี ยู ในแต่ละแบบ ราคาก็จะต่างกัน เช่น Intel ไอ สาม ไป ไอ ห้า ราคาต่างกัน สี่พัน กว่าบาทละ จาก ไอ ห้า ไปเป็น ไอ เจ็ด ต่างกันอีก สี่พัน กว่าบาทละ ดังนั้นเนี่ย ไอ สาม กระโดดไป ไอ ห้า ต่างกันที่เกือบหมื่นนะครับ ถัดมาเราถึงค่อยมานั่งดูในเรื่องของ แรม นะครับ แรม ที่เราใช้ แปด กิก ดี ดี อาร์ ครับ แล้วก็ตัวสกรีน ตัวการ์ดจอแสดงผลด้านในเราได้ลิขสิทธิ์แห่งเดียวในไทยที่เป็น แอล จี Certified นะครับ ขอมาตรฐานอุตสาหกรรมตราครุฑจากกระทรวงอุตสาหกรรมเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตัว Android version ยังเป็นในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยเรายังคงใช้เป็น Android version สิบสาม อยู่นะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของการรองรับเรื่องสัญญาณอินเทอร์เน็ต รองรับ สี่ จี แอล ที อี นะครับ ตัวนี้รองรับ ห้า จี ละนะครับ แล้วก็ตัวที่เป็น เอ่อ Personal Hotspot รองรับหมด Apple CarPlay Android Auto ได้ทั้ง Wire และ Wireless ดังนั้นเนี่ยตัวนี้รองรับทุกๆระบบเลยนะครับ อ่ะทีนี้ถัดมานะครับ การใช้งาน YouTube ครับ อ่ะลองดูครับ ภาพสวยไหม กลางแดดนะฮะ กลางแดดจ้าๆนี่แหละครับ เนี่ยครับ แล้วก็มี Equalizer สำเร็จรูปนะครับ ในการปรับแต่งเสียง Netflix เข้าใช้งานได้จริงๆนะครับ Sign in Account เล่นได้เลยครับ นอกนั้นเนี่ยมี Spotify มี Joox นะครับ ต้องการจะโหลดแอปอื่นๆเพิ่มเติมไปโหลดใน Play Store ได้เลยนะครับ มีตัวระบบ Z-Link นะครับ มีแดชบอร์ดที่เป็นไมค์แบบนี้ มาตรวัดดิจิตอลนะครับ เร่งเครื่อง เครื่องเร่งตามนะครับ หน้าตัวนี้เนี่ยเป็นหน้า จี ยู ไอ แบบ เอ็น บี ที Evo ไอ ดี เอท อย่าคิดว่าหน้าแบบนี้สเปคจะเหมือนกันทั้งหมด ผมอธิบายทุกคลิปเลยว่าหน้าตัวนี้มันเป็นเพียงแค่ จี ยู ไอ เฉยๆ นะครับ เหมือนซื้อแท็บเล็ตนั่นแหละ เปิดขึ้นมา เอ้ย ทำไมโทรศัพท์ Android แท็บเล็ต Android เปิดขึ้นมาปุ๊บ หน้าตาคล้ายๆกัน พวกนี้เนี่ยมันเป็นแค่ตัวซอฟต์แวร์หรือว่าโปรแกรมในการที่เราเลือกเข้ามาใส่แค่นั้นเองนะครับ เอ่อ สามารถแบ่งสกรีนได้นะครับ เช่น นี่ครับ เอ่อ นะครับ เนี่ยครับ ข้างหนึ่งเป็น Google ด้านหนึ่งเป็น Google Map ด้านหนึ่งเป็นวิดีโอคลิปนะครับ ถ้าไม่ต้องการเราสไลด์ออกได้ นะครับ ก็คร่าวๆของการใช้งานเจ้าตัว จอ Android ตรงรุ่นในตัว Series สอง F ยี่สิบสอง ของคันนี้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้ ดังนั้นเนี่ยขึ้นอยู่ที่ท่านลูกค้าเลยครับ ท่านลูกค้ากำลังมองหาผลิตภัณฑ์ที่เสถียรใช้งานได้จริง ภาพสวย หรือ อ่ะถ้าบางท่าน concern ในเรื่อง ราคาต้องถูกไว้ก่อน ก็จะเป็นอีกประเภทหนึ่งนะครับ ก็ฝากทิ้งท้ายไว้ประมาณนี้นะครับ สินค้าเราเองเนี่ยเรามีให้ท่านลูกค้าได้เล่นก่อนติดตั้งนะครับ จะเป็นขนาดแบบไหน จะเป็นรูปแบบแบบไหน งบประมาณประมาณไหน ขึ้นอยู่ที่ท่านลูกค้าเลยครับ เราจะไม่เลือกขายเพียงแค่แบบใดแบบหนึ่งนะครับ ทั้งหมดเราเป็น ผู้นำเข้านะครับ แล้วเรา provide หรือว่าจัดหาในเรื่องของการติดตั้ง ในเรื่องของ after sale service ดังนั้นเนี่ยเราคำนึงถึง ลักษณะการใช้งานของท่านลูกค้าเป็นหลัก แล้วก็คำนึงถึง สิ่งที่ลูกค้าต้องการนะครับ ผมก็ฝากขอจบคลิปวิดีโอนี้ในการรีวิว road test ของตัวเจ้า Series สอง F ยี่สิบสอง ไว้เพียงเท่านี้ครับ ฝากติดตามผลงานของ 2DINTHAILAND ไว้ในโอกาสนี้ด้วยครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมตรงได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม สอง หก ห้า หก หก ครับ หรือเข้าไปรับชมผลงานอื่นๆนะครับ Facebook Fanpage YouTube Channel สอง ดิน Thailand ได้เลยนะครับ กราบขอบพระคุณครับ